ตอนนี้นะครับช่างก็ สร้าง โรงไฟนะครับหรือว่าศาลา โรงฉัน น้ำปะนะนะครับ นี่ก็ได้มุงหลังคาแล้ว อ่าทำโอทำโอทำโอ <laughs>
ได้เวลาแล้วอันนั้นยิงไว้ก่อนได้ไหม จะได้ไม่ปิว
ตอนนี้ก็ไป แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ยังไม่ถึงห้าสิบเลยมั้ง
ถึงแล้วนี่คือ เหลือแต่ปูพื้นมุงหลังคา ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว
ก็ทำกำแพงกั้น แล้วก็ทำผนัง
แล้วก็ต่อด้านข้างอีก
ต่อเลยนะ
ด้านข้าง
ไป